สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ วันนี้นะคะปุ้มปุ้ยจะพาชมงาน Motor Expo 2023 กันค่ะ ที่เมืองทองธานีค่ะ และวันนี้นะคะจะเป็นบูธไหนมีรถอะไรมาโชว์ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ ดีๆ ยังไงนะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยพาชมกันนะคะ ตามปุ้มปุ้ยมาเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้ยขอเช็คเสียงไปด้วยนะคะว่ามีเสียงไหม ท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็ทักทายคอมเมนต์หาปุ้มปุ้ยหน่อยนะคะว่าเสียงชัดเจนไหมภาพชัดเจนไหมนะคะ เดี๋ยวเชิญมาเลยค่ะ
สูงสุดอยู่ที่ 100 กิโลเมตรค่ะ และในรุ่นนี้กับ MKK Sport นะคะยังมาพร้อมกับ Liquid Cooling Motor ที่สามารถลดอุณหภูมิมอเตอร์ได้ถึง 30 องศาเซลเซียสค่ะ แล้วยังมาพร้อมกับระบบ BMS ที่ชาญฉลาดในการตรวจจับความร้อนและการขับขี่ที่ปลอดภัยให้คุณข้ณะอยู่บนท้องถนน
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในงานกันแล วนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศงาน
ดิสเพย์หน้าและหลังค่ะ พร้อมกับความเร็ว
คือการ power ด้วยเครื่องยนต์และท่อไอเสียที่ดังโดดเด่นยิ่งขึ้นด้วยล้ออัลลอยพร้อมไฟหน้าแบบ LED
มีท่านไหนเข้ามาแล้วก็ ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้นะคะ วันนี้เรามาเที่ยวชมงาน
และปุ่มสวิตช์แบบใหม่ล่าสุด
Motor Expo กัน
ให้ความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น พร้อมช่องเสียบ USB สำหรับการชาร์จไฟ Continental GT 650 ใหม่ มีให้เลือกมากถึง 6 สี โดยสีใหม่แบบ Blackout ที่เพิ่มเข้ามาได้แก่ Apex Green และ Slipstream Blue ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์สีดำและล้อแม็กเท่สปอร์ต
นะคะ ก็คนท่านผู้ชมวันนี้ก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับบรรยากาศวันนี้ และที่เด่นๆณตอนนี้นะคะก็จะเป็นตระกูลของรถไฟฟ้านะคะว่ามียี่ห้อไหนรุ่นไหนที่กำลังโดดเด่นเป็นที่จับตากันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาชมบูธแรกกันเลยนะคะ กับนี่เลยค่ะ มาเลยถึงแล้วนะคะ
ที่มาพร้อมกับระบบนำทางแบบ AR และระบบการ
นี่ค่ะเรา มา กันกับบูธช้างอานค่ะนี่เลยนะคะ
เป็นความสุขตลอดการเดินทางค่ะ
โอ้โห
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะและนี่ก็คือทั้งหมดคุณแม่ประทับใจมากที่สุดใน
ท่าน ปุ้มปุ้ยพาชมรอบๆบูธกันก่อนนะคะ
Hall
แล้วก็เดี๋ยวจะพาแล้วก็ฉางอานเนี่ยเป็นแบรนด์ที่บอกเลยว่า เป็นแบบ number ต้นๆของรถไฟฟ้ากันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ
นะคะ
และนาทีต่อจากนี้ไปค่ะ เราจะทุกท่านนั้นได้ สัมผัสกับเทคโนโลยีที่ดีกว่า ย่อมนำไปสู่การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนไปกับ We Support the Better Nature หากพร้อมแล้วเชิญรับชมค่ะ
เข้ามาแล้วก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้นะคะ เดี๋ยวยังไง สักครู่หนึ่งขอเสียงแบบ เบาๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะพาชมรถกันนะคะ เดี๋ยวปุ้ยขออนุญาต ตอนนี้กำลัง Presentation ของบูธฉางอานกันค่ะ
แบตเตอรี่ 240,000 กิโล แล้วก็เครื่องตัวถัง นะครับชิ้นส่วนต่างๆ 180,000 ใน 8 ปี จดทะเบียนฟรีพรบฟรี นะครับ ชาร์จคงชาร์จฟรี นะครับชาร์จฉุกเฉินฟรี
ขอเสียงปรบมือให้กับการนำเสนออันแสนพิเศษจากฉางอันด้วยค่ะ ทุกท่านคะเราจะมาต่อกันเลยนะคะสำหรับคำถามต่อมาค่ะ และแน่นอนนะคะว่า ผู้เข้าชมงานท่านใดที่ตอบคำถามได้โดนใจเราที่สุด
ก็เราเห็นรถต้นฉบับกันแล้วคันนั้นนะคะตอนนี้เขาก็จะนำมาโชว์
ของขวัญพิเศษจากฉางอันนะคะ สำหรับคำถามในรอบนี้นะคะ หากคุณได้เป็นเจ้าของรถยนต์รุ่นใดก็ได้ของฉางอันไม่ว่าจะเป็น
ยังไม่มีจำหน่ายนะคะและสำหรับคันนี้นะคะนี่เลย
เซเว่นหรือว่าดิพอ
คันนี้ของ d p
คุณจะขับไปที่ไหนเป็นที่แรก
L07 นะคะเขาก็จะนำมาจำหน่ายกัน
คุณชมพูเรียนเชิญเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ ทรวดทรงเขาบอกเลยก็สปอร์ตพรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมไป
เอาละค่ะ เชิญตอบค่ะ
พาดูรอบๆคันกันทั้งภายนอกภายในนะคะ
เพราะอะไรคะไกลมากเลย เพื่อนตอบส่งมาไปแล้วนะคะตอบ
ได้รับ การต้อนรับเป็นอย่างดี
ไปเลยนะคะขอบคุณนะคะ
จากคุณผู้ชมและลูกค้าทุกท่านมากๆเลยสำหรับสีนี้ก็ออกสีแบบ
ขอบคุณค่ะคนบ้านเดียวกันนะคะ
บรอนซ์ออกเขียวอ่อนๆนะคะสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ
และต่อมาเลยนะคะทุกท่านช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะเราจะส่งให้ทุกท่านได้สัมผัสความสุขนะคะ
เดี๋ยวปุ้ยพาชมสีน้ำเงินกัน
วิ่งเป็น
แน่นมากๆเลยค่ะอย่างที่บอกว่าได้รับการต้อนรับมากๆเลยนะคะสำหรับฉางอานเรานะคะนี่นะคะ ลองดูรอบๆนะคะ และสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ สีนี้ก็สวยนะคะดูเข้มนะคะดูพรีเมียม นะคะ นี่ค่ะและที่ชาร์จ wall charge ของเราก็จะอยู่ด้านท้ายด้านขวาตรงนี้นะคะ ได้ชมรอบๆกันนะคะว่าเขาแบบสวยสปอร์ตมากๆนี่ด้านท้ายเขานะคะนี่ ออกแบบแบบ ดีไซน์แบบ ล้ำสมัยมากๆ ให้ชมคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงปุ้มปุ้ยจะมีโอกาสจะพาชมออปชั่นกันอีกทีนึง เพราะว่าวันนี้เนี่ยโหแบบ ทุกท่านรุมล้อมรถแบบแน่นมากๆเลยค่ะ และคันนี้ก็จะเป็นรถ ต้นฉบับนะคะ คันนี้เนี่ยที่เมืองจีนเขาก็มีจำหน่ายแล้วนะคะ อวตาร 11 นะคะ ก็ให้ชมกันสวยมากๆนะคะ นี่ สวยทั้งรถสวยทั้งคนค่ะ สีโดนใจจริงๆ ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยพาชมคันต่อมากันเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับคันนี้สีส้ม จะให้ชมด้านไหนดีคะเนี่ย
และนี่นะคะคือความสุขที่
คือแบบ ดีใจแทนฉางอานมากๆเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยให้ความสนใจมากๆเลยนะคะ
อีกนิดหนึ่งนะคะอยากจะมอบของขวัญพิเศษให้กับทุกท่านนะคะและเช่นเดิมค่ะ
นี่ พาชม นะคะก็
ของเรานะคะในรอบนี้
สำหรับคันนี้นะคะ นี่
ท่านไหนที่ตอบได้รับของขวัญพิเศษจาก
ดีพาย S07 ค่ะ
บ้านไปนะคะสำหรับคำถามค่ะขอสามคำที่สะท้อนความเป็นฉางอันในความคิดคุณค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ
นี่ค่ะ ก็ออกแบบได้โฉบเฉี่ยวและสวยงามมากๆนะคะ
ขอสามคำที่สะท้อนความเป็นฉางอันในความคิดคุณค่ะท่านไหนที่อยากตอบยกมือขึ้นค่ะมีไหมคะขอสามคำที่สะท้อนความเป็นฉางอันในชีวิตคุณค่ะในความคิดของคุณนะคะ
ไฟเขาเป็นไฟเส้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมกันรอบๆคันกัน
เชิญเลยค่ะ มีไหมคะท่านนี้เดี๋ยวให้คุณพี่ท่านนี้ได้ลองตอบดูดีกว่านะคะ
ขอโทษนะคะ
เชิญด้านนี้ค่ะ นี่เลยขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะเพื่อที่จะได้ภาพที่สวยงาม นี่เลยค่ะ ขอสามคำที่สะท้อนความเป็นฉาง
ก็เดี๋ยวปุ้ยหามุมหาให้รถหารถให้ชมกันนะคะ
ล้ำสวยเฉียบถูกต้องค่ะถูกใจมากเลยนะคะรับของขวัญพิเศษจากฉางอันค่ะ
ชมด้านหน้ากันค่ะ นี่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมของเราเนี่ยยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะเรายังมีมุมน่ารักน่ารักนะคะที่ทุกท่านสามารถมาทำพวงกุญแจ DIY หรือว่าจะไปถ่ายภาพวิดีโอ shooting แบบ
สีนี้สวยมากๆเลยนะคะ ออกแบบมาเนี่ยถูกใจหลายๆท่านกันเลย
360 องศาได้นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะทุกท่านที่สนใจอยากจะ test drive
ทั้งคันเลยค่ะตรงนี้ไม่มีที่ติจริงๆเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสปุ้มปุ้ยจะพาชมนะคะทั้ง
ยานยนต์ไฟฟ้าของฉางอันทุกท่านสามารถลงทะเบียนทดลองขับขี่ได้ที่บูธของเราตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ภายนอกภายในกันอีกทีนึง เพราะว่า วันนี้เนี่ยให้ชมบรรยากาศคร่าวๆก่อน เพราะว่าลูกค้าเยอะมากๆกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมบูธอื่นๆกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวดูในงานกัน วันนี้ก็ ท่านผู้ชมนะคะ ลูกค้าก็เยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ นี่นะคะก็ ทุกแบรนด์เลยนะคะ ก็มีให้ท่านผู้ชมเลือกสรรการชมรถชมบรรยากาศภายในบูธกันนะคะ รอบๆกันนะคะ ก็ ชมกันคร่าวๆก่อน ก็จะมี รีวิวอีกนะคะ ฉบับเต็มนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามกันไว้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ทุกแบรนด์เนี่ยบอกเลยว่าโหโปรโมชั่นเด็ดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 0% นะคะ แล้วก็ของแถมเนี่ยจัดเต็มทุกรุ่นกันเลย และอีกหนึ่งคันค่ะที่จอดสีสันแบบ สีสดร้อนแรงนะคะ คันนี้เลยนะคะ นี่ เนต้า GT นะคะ สีแดงคันนี้ สวยมากๆนะคะ อยากจะขับ อยากจะใช้สักคันหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวปุ้ยพาชมรอบๆกันนะคะ ให้ชมภายในกันนะคะว่าข้างในเขาเนี่ยออกแบบแบบดีไซน์แบบ สปอร์ตมากๆนะคะ เป็นโทนดำนะคะ แล้วก็ตัดส้มนะคะ แค่จอและพวงมาลัยเนี่ยก็โหใจละลายแล้วนะคะสำหรับออปชันเขา ยังไงไหนๆมาแล้วนะคะ ก็ขอลองนั่งกันสักหน่อยนะคะ นี่เลย แค่เราได้ลองนั่งเนี่ยค่ะก็แฮปปี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ พวงมาลัยเนี่ยโหสวยโดนใจมากๆนะคะ จอเนี่ย จะใหญ่ไปไหนใช้คำนี้ได้เลยค่ะ ใหญ่มากๆนะคะ ตัวจอเพราะของ Neta เขาทุกรุ่นนะคะ ตั้งแต่ Neta V ที่นำมาจำหน่ายที่บ้านเราแล้วเนี่ย ตัวจอเขาก็ใหญ่ มารุ่นหลังๆก็ใหญ่กว่าเดิมค่ะ และคันนี้บอกเลยว่าสุดยอดเลยนะคะ ให้ชมข้างในกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพาชมรุ่นอื่นกันนะคะ นี่ค่ะให้ชมกัน เดี๋ยวเราไปชมรุ่นอื่นกันนะคะสำหรับบูธเนต้าเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่า ราคาดีงามของสำหรับรุ่นเนต้าวีเขานะคะเดี๋ยวพาชมกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวปุ้ยพาชมอีกรุ่นที่จะนำเข้ามาจำหน่ายที่บ้านเรานะคะ เป็นรุ่น Neta X คันนี้ นะคะราคายังไม่เปิดตัวค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นที่สนใจของหลายๆท่านมากๆเลยนะคะเพราะว่าที่เมืองจีนเนี่ยเขามีจำหน่ายแล้วราคาก็ 6-7 แสนบาทถ้ามาบ้านเราราคานี้รับรองว่ายอดพุ่งกระจายเลยค่ะแล้วก็ออปชันเขาเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะแล้วก็ ตัว body เขาเนี่ยออกแบบมาได้แบบ ดีอะสปอร์ตหล่ออะชอบ แล้วเขาก็ใหญ่นะคะออปชันเขาจัดเต็มนะคะของ Neta X นะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะเดี๋ยวปุ้มปุ้ยพาชมภายในกันนะคะ คือตัวไฟเขาก็จะเป็น LED แบบนี้นะคะไฟหน้านะคะแล้วก็ตกแต่งด้านล่างค่ะก็มีสเกิร์ตตกแต่งให้พร้อมคันนี้เนี่ยยังไม่ได้แบบ 100% นะคะว่าเป็นโฉมแบบนี้ไหมเป็นรุ่นแบบนี้ไหมที่ขายบ้านเราแต่ ง่ายๆว่าลักษณะ body เนี่ยแบบนี้แน่นอนแต่ออปชันเนี่ยเดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่งนะคะ พาชมกันนะคะเดี๋ยวจะพาชมภายในกันนะคะ ส่วนแม็กเขานะคะเป็นแม็กขนาด 18 นะคะก็จะเป็นสีโครเมียมตัดดำนะคะทรงสปอร์ตแบบนี้ส่วนยางก็เป็น225/60 R18 นะคะก็เขาจัดมาแบบแม็ก 18 ก็ใหญ่เต็มซุ้มล้อเลยค่ะ เดี๋ยวภายในเนี่ยเดี๋ยวปุ้ยพาชมกันนะคะก็พาชมกันรอบๆคันก่อนนะคะ คือระบบเขาจัดให้มาเต็มเลย มาชมด้านท้ายกันค่ะก็เขาออกแบบมานะคะไฟด้านหลังเนี่ย LED คาดยาวแบบนี้ค่ะดีไซน์แบบสมัยใหม่นะคะต้องเป็นคาดยาวแบบนี้ถึงจะดูสปอร์ตดูเท่นะคะ โลโก้น้ำพุเนต้าค่ะแล้วก็เนต้า X นี่เนต้านะคะก็จะมี X ด้านหลังนะคะที่เป็นรุ่นของเขานะคะและด้านท้ายของเขาเนี่ยนะคะก็ตกแต่งแบบด้านล่างก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะกันชนด้านล่างเนี่ยคือเหมือนสเกิร์ตในตัวค่ะก็ออกแบบแบบดีไซน์แบบลงตัวมากๆนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวผมขอนี่ค่ะเขาจะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ข้างหลังเขาก็กว้างขวางนะคะแล้วก็ วางของได้ค่อนข้างจุเลยนะคะ วัสดุทำมาโอเคดีเลยมีที่ชาร์จไฟตรงนี้ น่าจะตรงนี้เนี่ยไว้ที่สำรองตัวม่านนะคะ ด้านท้ายก็มีอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ ออกแบบดีแล้วก็ที่ถูกใจบ้านเราน่าจะเป็นระบบตัวนี้ เนี่ยค่ะ นี่เลย ท้ายไฟฟ้าค่ะ หลายๆท่านเนี่ยชอบมากแล้วก็รอตัวนี้ด้วยนะคะ เราเจอกันแน่นอนสำหรับ Neta X ค่ะ ก็เดี๋ยวรอรุ้นราคากัน แล้วก็รอกันว่าจะมาจำหน่ายบ้านเราเมื่อไหร่เท่านั้นเองค่ะ แต่มาแน่นอนค่ะ ก็ติดตามนะคะ YouTube ปุ้มปุ้ยไว้นะคะ รับรองว่าก็จะอัปเดตข้อมูลรถและโปรโมชั่นเจ๋งๆ เด็ดๆ ให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรุ่นต่อไปกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ จะพาชมรอบๆบูธกันนะคะ ของสำหรับ Neta คันต่อไปนะคะก็จะเป็น Neta V ค่ะ ก็เป็นรุ่นที่จำหน่ายบ้านเราอยู่แล้ว แล้วคันนี้ก็จะเป็นสีเทาค่ะนี่ก็ตกแต่งสเกิร์ต เรียบร้อย ชุดแต่งเรียบร้อยนะคะ ชุดแต่ง aero kit เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาราคาพิเศษนะคะ จาก 549,000 เหลือ 499,000 บาทค่ะ คันนี้สีเทาค่ะ เดี๋ยวพาชมคันสีฟ้าคันตรงนี้ และสำหรับคันนี้ค่ะ Neta GT คันนี้คันสีฟ้านะคะ ที่มาจอดโชว์นะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่ที่จอดโชว์ด้านหน้าที่ปุ้มปุ้ยพาชมแล้ว เรามาชมคันนี้กันสีฟ้านะคะ ออกแบบโฉบเฉี่ยวมากๆ เดี๋ยวพาชมภายในกันนะคะ คือไม่ต้องพูดถึงดีไซน์เลยค่ะ เขาออกแบบมาโดนใจแน่นอน ออปชั่นเขามาครบแน่นอนนะคะ คันนี้ก็เอามาให้ชมกัน หลายๆท่านก็ถูกใจนะคะ ก็ ลองชมนั่งชมท่านไหนที่ไม่สะดวกมาที่งาน Motor Expo นะคะ ก็อยู่ที่ไหนก็ติดตามปุ้มปุ้ยไว้ค่ะ ก็พาชมงานกันทุกครั้งทุกแมตช์เลยนะคะ และด้านหลังของเขานะคะ ก็นี่ค่ะ ออกแบบไฟเนี่ยสวยมากนะคะ ด้านท้ายค่ะ นี่โลโก้น้ำพุ ตอนนี้ก็มาทุกรุ่นนะคะ ที่เป็นโลโก้ที่บ้านเราชอบ สำหรับ Neta GT สีฟ้าคันนี้นะคะ อยากจะพาชมด้านในแต่มี ผู้ชมอยู่ในรถค่ะ พาชมรอบๆคันกันก่อน งั้นเดี๋ยวเราชมคันอื่นกันต่อค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะก็เป็น Neta V นะคะ คันสีขาว อันนี้ก็แต่งครบกันแล้ว สเกิร์ตรอบคัน ชุดแต่งรอบคันกันนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับ Neta V ราคาพิเศษ 499,000 บาทนะคะ ส่วนลด 50,000 บาท ได้เฉพาะในงานนะคะ ต้องจองก่อนวันที่ 11 นะคะ และบางสีเนี่ยเราใกล้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่จองไว้เนี่ยไม่ได้ราคาพิเศษราคานี้แล้วนะคะ 499,000 บาท และปีหน้าราคาไม่ได้ราคานี้แน่นอนนะคะ สิทธิ์ของท่านสิทธิรัฐบาลที่ช่วยนะคะ ของรถไฟฟ้าก็จะลดลงไปได้ เราจะไม่ได้คุ้มค่าเกินราคาเหมือนตอนนี้แล้ว รีบจับรีบจองรีบตัดสินใจนะคะ ของ Neta V นะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาชมด้านนู้นกันนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวไป ด้านนู้นกัน สำหรับคันนี้ ครั้งที่แล้วนะคะ มีเสียงตอบรับ จากหลายๆท่านนะคะที่สนใจนะคะของตัว Neta Kit นะคะ ก็ปีนี้ก็เขาเตรียมมาให้อีกหลายคันมากๆ พร้อมจำหน่ายที่ปุ้มปุ้ยเคยรีวิวไปให้แล้วนะคะ ก็ของ Neta Kit ที่เป็นของ น้องๆนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ปีนี้เขานำเข้ามาจำนวนหลายคันมากๆ ถ้ามาภายในสีนี้รับรองว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องชอบมากๆแน่เลยค่ะ ตัดดำโอ้โหพวงมาลัยเนี่ยอย่างที่บอกค่ะเป็นพวงมาลัยซ้ายตรงนี้นะคะพวงมาลัยก็ทรงโฉบเฉี่ยวแล้วก็จะมีตัวสีทองตัดแบบนี้นะคะมีโลโก้เนต้านะคะบอกเลยข้างในเนี่ยขับแล้วแบบ เหมือนสุลต่านเลยค่ะบอกเลยแบบเท่มากๆสวยพรีเมียมไม่รู้จะพูดยังไงนะคะนี่นะคะเดี๋ยวผมปุ้ยนั่งให้ชม นี่ค่ะ เขาออกแบบดีไซน์มานะคะก็มีตัดสีทองแบบนี้ด้วยแล้วก็จอของเขาเนี่ยก็เป็นขนาด 15.6 นิ้วนะคะจอด้านหน้าจอแสดงผลเนี่ยประมาณอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็จอแสดงผลก็จะบอกข้อมูลทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่เท้าแขนที่เก็บของ คือที่เก็บของเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้ 100% นะคะว่าออปชันหรือสเปคจะมาตามนี้ไหมแต่ใกล้เคียงมากๆแล้วนะคะก็อาจจะปรับตรงเรื่องพวงมาลัยนะคะส่วนการเก็บของช่องเก็บของตัวเบาะให้ดูก่อนค่ะเพราะว่าเขามาแน่นอนแค่เขาจะมาแบบนี้ไหมถ้ามาแบบนี้บอกเลยว่าปุ้มปุ้ยก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันนะคะบอกเลย <laughs> นี่ค่ะภายในของเขานะคะให้ชมเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับด้านหลังของเขานะคะก็หรูหราไม่แพ้กันค่ะตัวเบาะก็นั่งสบายมากๆค่ะแล้วก็ ภายในของเขาเนี่ยมีพัดลมนะมีซันรูฟด้วยนะคะ นี่เลยนั่งกันสบายๆชอบมากเลยตรงนี้นะคะ ออกแบบโดนใจมากๆ ท่านไหนที่ไม่ได้มานะคะปุ้มปุ้ยก็พานั่งพาชมกันนะคะอยากชมรุ่นไหนอยากนั่งรุ่นไหนก็คอมเมนต์หาปุ้มปุ้ยได้เลยเดี๋ยวพาชมกันนะคะนี่เลย โอเค นะคะ ตัวตรงนี้นะคะตัวเบาะกลางเขาก็จะมีที่เท้าแขนให้นะคะมีที่วางแก้วแล้วตรงนี้เนี่ยนะคะก็ ถ้าเห็นลักษณะแบบนี้หลายๆท่านเดากันถูกไหมคะคืออะไรคือที่ใส่ทิชชู่ค่ะเอาไว้ใช้สำหรับเดินทางกันนะคะมีที่วางแก้วน้ำวางใส่กระดาษทิชชู่นะคะแล้วก็ที่วางแขนที่วางเท้าแขนเนี่ยเขากว้างใหญ่มากๆนะคะนั่งสบายๆแบบนี้เลย โอเค เนี่ยโอเคนะคะเราก็ให้ลองนั่งลองสัมผัสกันแล้ว สำหรับท่านที่ไม่ได้เข้ามาในงานนะคะที่ไม่ได้สะดวกมาในงานนะคะก็คุณปุ้ยก็ บอกเลยว่า สีนี้สียอดฮิตนะคะและสีใกล้จะหมดแล้ว ลูกค้าหลายๆท่านนะคะที่กำลังลังเลในการตัดสินใจอยู่นะคะตอนนี้ขอให้รีบตัดสินใจเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคานี้ย้ำเลยนะคะจากราคา 549,000 บาททางเนต้าลดให้ 50,000 บาทเหลือ 499,000 บาทต้องจองภายในวันที่ 11 ค่ะเพราะทางเนต้าประกาศแล้วว่าเขาจะปรับราคาไม่มีส่วนลดแล้วนะคะและตอนนี้ออปชั่นทุกอย่างพร้อมครบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น 1 wall charge นะคะและออปชั่นเสริมทุกอย่างเรามีให้ครบหมดนะคะท่านสามารถที่จะออกรถเนต้าวีนะคะว่า คุ้มค่าเกินราคาจริงๆนะคะแล้วก็การรับประกันเขายาวนานมากๆนะคะรับรองว่าคุณจะใช้รถขับรถอย่างสบายใจนะคะและตอนนี้โปรโมชั่นก็พิเศษมากๆเลยนะคะสำหรับเนต้าวีไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 1.88 นะคะหรือจะเป็นดาวน้อยผ่อนยาวขับฟรี 3 เดือนออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้ากันนะคะก็สามารถทักทายสอบถามปุ้มปุ้ยได้นะคะเบอร์ตรงปุ้มปุ้ย 0894945234 ค่ะสามารถสอบถามโปรโมชั่นได้ทุกแบบเลยนะคะว่าต้องการแบบไหนเลือกที่ใช่เลือกให้ถึงใจเลือกตามสไตล์คุณเลยค่ะกับเนต้าวีนะคะและต้องการแต่งแบบไหนนะคะชมรีวิวคลิปของปุ้มปุ้ยได้เลยที่ปุ้มปุ้ยรีวิวการแต่งให้ชมกันเพราะว่ามีแต่งหลายแบบมากๆก็แต่ละท่านชอบแบบไหนจิ้มบอกปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะว่าชอบแบบนี้แต่งแบบไหนเดี๋ยวจัดให้นะคะสำหรับคันนี้เขาก็จอดโชว์แล้วสีเขียวบอกเลยคิวแน่นมากนะคะใกล้หมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่บางสีที่คิวยังพอขยับยังจองได้อยู่รีบจับรีบจองเลยนะคะและโอเคสำหรับบูธเนต้านะคะเดี๋ยวปุ้ยพาชมบูธต่อไปกันนะคะว่าจะเป็นบูธอะไรกันนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะวันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะบรรยากาศแบบคึกคักมากๆ และสำหรับวันนี้นะคะก็เราพาชมกัน ครบเกือบทุกบูธแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงปุ้มปุ้ยจะพาชมกันต่อนะคะก็สำหรับแบรนด์รถไฟฟ้านะคะที่แนะนำให้ชมกันนะคะถ้าท่านไหนสนใจก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้ทุกช่องทางค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปรีวิวต่อไปเจอกันไลฟ์สดกันค่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้สั่งแล้วสองช่องแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวนี้สั่งแล้วสองช่องแล้ว